รถตัวท็อปราคาล้านกว่าบาทในอดีต สู่ราคาแสนปลายๆในปัจจุบัน 42 กะลาดขายรถสวยสภาพดีสวัสดีครับ วันนี้มีรถมาแนะนำอีกหนึ่งคัน เป็นรถตัวท็อป ประหยัดด้วยแก๊ส LPG ราคาจับต้องได้นะฮะ Camry 2.4V ปี 2008 คันนี้ทำเป็นทรงชุดแต่ง Extremo สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้างนะฮะ สเกิร์ตรอบคันเลย เอาง่ายๆ แล้วก็มีสปอยเลอร์หลัง ล้อขอบ 17 ตัวท็อป บอดี้สวยนะครับคันนี้ บอดี้ได้เดิม น็อตไม่ขยับเลย ทางเรารับประกันเหมือนเดิมครับ หากพบเจอรถชนหนักน้ำท่วม โอนไม่ได้ ทางเรายินดีคืนเงิน 100% พร้อมทั้งระบุในสัญญาซื้อขายนะฮะ หางหลังสวยๆนะครับ คันนี้มีริ้วรอยตามการใช้งาน ร่องรอยเล็กๆน้อยๆตามปกตินะฮะ โลโก้แสดงเป็นตัว 2.4V บอดี้ยังสวยๆเลยนะ สเกิร์ตหลังนะครับ เป็นตัว Extremo ในคราบเครื่อง 2004 เอาดีกว่า เอางี้ดีกว่า ง่ายๆ กุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับ ตรงนี้ เป็นกุญแจ keyless สามารถกดล็อก ตรงนี้ได้นะฮะ ดูไฟนี้นะ กุญแจก็จะเปิดไม่ได้ นี่ ไปดูภายในกันนะครับ ภายในก็ยังถือว่า โอเค ตามสภาพใช้ได้นะครับ ไม่น่าเกลียด ผมให้ดูเร็วๆเลยนะครับว่าสภาพเบาะเป็นยังไง พวงมาลัยยังสวยนะครับ ออปชั่นแน่นๆเลย มี memory เบาะ 2 ตำแหน่ง อันนี้เป็นเซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับ อันนี้คือพับกระจกออโต้ แล้วก็มี ปรับกระจกไฟฟ้า มี AFS นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแก๊ส LPG นะครับ ก็ ไฟหน้าออโต้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มี cruise control ด้วย โอ้โห ออปชั่นโคตรแน่น อธิบายออปชั่นก่อนละกัน แล้วก็ตรงนี้คือ ที่เป่าก้นนะครับ เป็นพัดลมเป่าก้น ตรงนี้เป็นม่านหลังไฟฟ้าแอร์ออโต้นะครับ แล้วก็มีตัว กระจกตัดแสงอัตโนมัติ เดี๋ยวเรา รถ อาจจะไม่เยอะสำหรับใครบางคนนะครับ แต่ว่าเครื่องดีนะครับ เกียร์ดี ลองขับก่อนได้เลย คันนี้เป็นเครื่อง 2004 นะฮะ ขับดีมาก ช่วงล่างเช็คให้เรียบร้อยแล้ว เบาะข้างมีปรับ ปุ่ม control นี้ฮะสามารถใช้ได้นะครับ นี่ แล้วก็ปุ่มเดินหน้าถอยหลัง เบาะใช้ได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันเลยดีกว่า เป็นไงบ้าง ตรงนี้ก็ ตัว เก๊ะแล้วก็มีที่ชาร์จแบตนะครับ สภาพยังดีๆเลยนี่นะครับ สภาพสวยนะครับ รถเราคัดสภาพมาทุกคัน ซื้อไปไม่ผิดหวังนะครับการันตีโดยลูกค้าหลายๆท่านเลย นวม รุ่นนี้ชอบมีนวมลอกนวม เขาเรียกว่าอะไรอะนวมหนังหลุดอะ ทางคันนี้ได้เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เบาะหลังนะครับแผงประตูหลังสภาพยังดีนี่ นะฮะ มีม่านนะครับ เบาะหลังยังสวยๆเลยสภาพแทบไม่ได้นั่งเลยนะครับ มีแอร์หลังด้วย เดี๋ยวไปดูในส่วนของ ฝาท้ายกันนะครับ รถคันนี้ผมประกันให้นะฮะว่าน็อตไม่ขยับนะครับ ผมฝาท้ายเครื่องมืออยู่ครบนะครับ มีเครื่องมืออยู่ครบยางอะไหล่มีให้นะครับอันนี้เป็นถังแก๊สโดนัทนะ ถังแก๊สโดนัทนะครับมีอุปกรณ์นะครับ ตัวลากหูลากตัวขันแม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับ นี่แม่แรงอยู่ครบเลย น็อตไม่ขยับนะครับคันนี้ ถือว่าเป็นรถสวยในตองอู นี่กล้าพลิกให้ดูเลยนะครับ ว่าน็อตไม่ขยับแสดงว่ารถไม่มีการชนหนักเลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการ ซ่อมสีมานะฮะในส่วนของฝาท้ายอาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ไม่เข้าถึงบอดี้ เดี๋ยวไปดู ในส่วนของเครื่องยนต์กันดีกว่าเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ออปชั่นแน่นคันนี้ สตาร์ทที่เดียวติดนะครับไฟโค้ดไฟ engine ไม่มีนะครับ แก๊สใช้งานได้ปกติเครื่อง 2004 ใครซื้อไปใช้น้ำมัน ทำให้เป็นเศรษฐีดูไบก็อ้วกแตกอะครับลองใช้ดูนะฮะ คันนี้ติดแก๊สไปด้วยเลยเป็นแก๊ส AC Stag-4 ประหยัดได้อีกหลายหมื่นเลยนะติดแก๊สตัวนี้ก็น่าจะมีประมาณสัก 30,000 ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กัน มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องตัวนี้เป็นรหัส 2AZFE 2400 cc นะฮะ เครื่องเดินนิ่งนะครับ ใช้แก๊ส LPG ใช้ได้ทั้งน้ำมันและแก๊สนะครับ2ระบบ เครื่องเดินนิ่งมาก ตัวช่วงล่างเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้อไปเติมแก๊สเติมน้ำมันใช้งานได้เลย นี่น็อตฝาหน้านะครับไม่มีขยับนะครับแสดงว่ารถไม่มีการชนหนักมานะครับไม่มีการเปลี่ยนน็อตฝาหน้าให้ดูซุ้มได้เลยนะครับจะจ้างช่างหรือเรียกช่างมาดูก็ได้นะครับคันนี้ คานหน้าเดิม นี่คานหน้านะครับ เดินไปจนถึงซุ้มล้อหน้าเลย สวยๆฝากระโปรงนะครับสติกเกอร์ครบๆมีมอกครบๆเลย ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ซีนอนซึ่งเป็นตัวท็อป ตัวรองก็น่าจะเป็นไฟฮาโลเจนนะฮะคันนี้ได้ออปชั่นคุ้มๆในราคาแสนปลายๆภาษีปี 68 นะครับชุดโอนครบ Toyota Camry 2.4V แต่ง Extremo สเกิร์ตรอบคันปี 2008 คันนี้ผมขอเสนอราคาอยู่ที่ 198,000 บาท คันนี้ขอขายเงินสดนะครับ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ 086-624-5942 ดูรถได้ที่ 42 กาลาด ซอยลาดอุทิศ 24 มีนบุรี วันนี้เราขอมารีวิว รถสวยๆ 1 คัน หากเรามีรถ อื่นๆ ก็จะมารีวิวให้ท่านได้รับชม ทางเราขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ